อันนี้ก็เป็นรองเท้าอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นของน้องเต้ย น้องเต้ยมีกระเป๋ากับรองเท้านะคะพี่น้อง Happy Birthday สวยงามมากนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นเค้กเงินนะคะ อันนี้จากน้องมิงนะคะ เป็นเค้กเงินเหมือนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ้าพี่น้องคะมื้อนี้ก่อนจะไปงานนะคะ เราก็จะมาดูของขวัญนะคะ ว่ามีใครให้อะไรบ้าง แล้วก็ อ่ามีคนโอนเงินมาทำบุญนำเนาะพี่น้องคะรายการเงินโอนเงินทำบุญนี่ลุยกับโพสไปแล้วนะคะ หลายคนหลายคนหลายคนมากขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่โอนเงินมาทำบุญวันเกิด และก็โอนเงินเป็นของขวัญให้นิลุยขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็อ่าโอนรายการโอนเงินอาจจะมี พี่นาง กาลสินธุ์ พี่บานทเทศไอศครีม พี่นามออสเตรเลีย พี่เพนสวีเดน อ่าน้องอุ อุอี นะคะมันเป็นน้องดอกเซี่ยวกัน หลายคนหลายคนพี่น้องเยอะมาก พี่ไลลาเยอะมาก ทีมแล้วก็มีทีมบ้านฮักน้ำตาล แล้วก็ทีมบ้านฮักแคมปัสนะคะ นี่ลุยก็โพสต์ไปแล้วล่ะส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ของบ้านแคมปัสนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ของขวัญตัวนี้เป็นน้ำหอมนะคะ ดีออร์
โอ้น้ำหอมบ่
หอมมากนะคะ จากน้องนุชซี่แล้วก็ตัวเล็กนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ พกไปน้ำเลยพี่น้องค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็น อ่า หมอนใบให้แม่กายขาไปงานมาสั่นของอ่ากาลเกียรติกับตุงหนิง แล้วก็ทำรองเท้าให้แม่หนึ่งคู่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แบรนด์นี้ก็จะมีของน้องโบอันหนึ่ง ของน้องแนกอันหนึ่ง ของน้องแมนหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ ของใครฮึ อีก
แม่เติบ
เออ ของนาอีทก็มีอันนึง แล้วก็ของน้องทีมงานนะคะ น้องบอสกับ น้องการมาตอนนั้นผู้ใดนี่ล่ะ น้องบอสน้องการน้องทีมงานนะคะ ลูกๆทีมงานนะคะ แล้วก็เค้กวันเกิดจากทุกๆคนนะคะ อันนี้ก็เป็นของแม่ปอนะคะ คันวานิลุยมักลิป ลิปสติกสีแดงนะคะ ลิปสติกของแม่ปอนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ของลังสีมัน
อืมซื้อกระเป๋าให้แม่
ซื้อกระเป๋าให้แม่
โอ้สีเขียวกันเนี่ย
ใส่เด้อ มาใส่ผมเครียดโลดเพิ่นว่า เพิ่นมาบอกแม่ มาใส่ให้ผมบอกผมเครียดโลดเพิ่นว่า ซื้อกระเป๋าให้แม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวยมากค่ะ กระเป๋าอันนี้ของน้องเต้ย อันนี้เป็นรองเท้านะคะ สีไหนนี่ เป็นรองเท้านะคะ ใส่ใส่สบายนะคะ รองเท้าพวกนี้นะคะ ก็มันจะมีของเมคิง อันนี้น่าจะเป็นของแม่คิงนะคะ รองเท้านะคะ อันนี้ก็เป็นรองเท้าอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นของน้องเต้ย น้องเต้ยมีกระเป๋ากับรองเท้านะคะพี่น้อง น้องเต้ยนะเพื่อนให้รองเท้าแค่กระเป๋าแม่แล้วก็แม่คิงนะคะ ก็ให้รองเท้าแล้วก็น้องแคมปัสนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ รองเท้าเพื่อสุขภาพ ลูกๆกับย่านแม่ย่างลำบาก ผ่านไปผ่านไป อันนี้ของสูบออันนี้น่าจะเป็น อ่า ฝาไฟฟ้าแม่มันมีอันหนึ่งที่เป็นเค้กเงินมีไหม เออเอามา อันนี้นะที่เป็นของ อ่ากอบนะคะ ของกอบนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นของน้องน้ำตาลกับวินเนอร์นะคะ เพิ่นว่าเอามาให้แม่ เวลาแม่สอนแม่ใส่เสียงหลาย อันแม่สิเลยมีไม้ห้องบอกลูกว่าซั่น มันเข้าใจทำพวกนี้ เป็นลำโพงแหละพี่น้อง เป็นลำโพงมีไมค์ด้วยนะคะ มีไมค์ด้วยนะคะ เพิ่นว่าเวลานั้นแม่จะไม่ได้ใส่เสียงหลายว่าสั่น แล้วก็ มีไว้ก่อน อันนี้ของน้องเอนะคะ กระทะไฟฟ้าของน้องเอขอบคุณมากๆจ้า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของพี่บานเนาะ อันนี้เป็นของพี่บาน
แม่น
ว้าว สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นเค้ก เป็นเค้กเงินพี่น้องค่ะ เค้กเงินนะคะ Happy Birthday สวยงามมากนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นเค้กเงินนะคะ อันนี้จากน้องมิงนะคะ เป็นเค้กเงินเหมือนกัน หลายอยู่ของไพละเนี่ย ของมวยเย้าก็มี
ไป เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นแหวนทองนะคะ นี่รุ่ยใส่อยู่นี่พี่น้อง จากแพรวพราวนะคะ จากแพรวพราวผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นแหวนทอง แล้วก็มีสร้อยคอแล้วก็แหวนจากเมลี่ ไอ้นางเอามาเก็บขึ้นมาหูว่านางเก็บไปใส่
เป็นซองบ่เฮ้ยบ่มันอยู่ในนี้
บอซ่องสีแดง อันนี้เป็นแหวนคู่นะคะ แหวนคู่กับต้อมน้อยนะคะ เนาะ คู่กับตัวนี้นะคะ
สวย
สวยงามมากนะคะ เยอะมาก แล้วก็ขอบคุณอ่า เค้กวันเกิดนะคะ จากทุกๆคนที่มาร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่เยา เพื่อนพี่หญิง เพื่อนพี่หญิงกับพี่ตุ๊ก พี่ อ่า
ไม่น่า
เอสพี่นาฏนะคะ มาช่วยห่อขนมเฮ็ดอีหยังแม่ก็บ่ปิดประตู มาซอยห่อขนม ซอยเก็บของ ซอยอ่า ล้างถ้วยล้างบวงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเค้กวันเกิดจากทุกๆคนนะคะ จากบ้านฮักแคมปัสจาก
ประตูก็เป็น
ทุกๆบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะคะ ที่อ่าเฮ็ดเซอร์ไพรส์ให้แม่ ถือเทียนมาอุ้ยเต็มเลยพี่น้อง จนร้องไห้ผู้ใดอยากเบิ่งกลับไปเบิ่งย้อนหลังอยู่ไลฟ์สดนี่ลุยได้นะคะร้องไห้หนักมากคือแบบอบอุ่นมาก คือแบบเราไม่คิดว่าน้องๆจะแบบว่ารักเราขนาดนี้ เพราะว่าเวลาทำอะไรเท่ากับแบบว่าให้ใจน้องๆเต็มที่แล้วก็อยากให้ความอบอุ่นกับลูกๆทุกคนเหมือนกับที่นี่เป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะเท่ากับเลยแบบว่าทำเต็มที่ให้ลูกๆนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะเฮ็ดเซอร์ไพรส์เฮาแบบอบอุ่นมากนะคะร้องไห้เลยเมื่อคืนแล้วก็ขอบคุณแพรวากับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่ทำให้มีวันนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อจากพี่น้องที่อยู่เคียงข้างนิลุยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะ แล้วก็ขอบคุณเงินอ่าทำบุญทุกบาททุกสตางค์ อ่าที่โอนมาล่ะค่ะเป็นของขวัญให้นิลุยจากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ เยอะมากขอบคุณมากๆนะคะ โอเคพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่นะคะ วันเกิดปีนี้ก็จัดเล็กๆ แต่คือทำอบอุ่นมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้ซ้ำนี่นะคะ บ๊ายบาย